สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมลอง Official นะครับ วันนี้ก็จะมาจัดนะครับผม top เก้า นะครับ ประเทศที่น่า full team ที่สุดนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีอ่า ประเทศอะไรบ้างนะครับผม ที่ผมเลือกมานะครับ แล้วก็จะอธิบายนะครับผมว่า แต่ละประเทศมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ โอเคนะครับ ที่จัด เก้า สโมสรเนี่ย เอ้ย เก้า ประเทศนะครับนะครับ ขออภัย คือมันดูดีที่สุดละ ถ้าทำมา full team แล้วก็ หนึ่ง ด้วยค่าพลังนักเตะ แล้วก็ หนึ่ง ด้วยการลิงก์ของสโมสรนะครับ บางประเทศนักเตะมีไม่ครบตำแหน่งนะครับ ก็คือจัดหาละในอันนี้ในความคิดส่วนตัวผมนะ ผมพยายามหาละ ผมได้แค่ เก้า ประเทศนะครับผม ถ้าใครคิดว่าผมตกหล่นประเทศไหนก็ ตกหล่นตกหล่นประเทศไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับผม โอเคครับ มาเริ่มที่อันดับที่ เก้า กันเลยนะครับ อันดับที่ เก้า นะครับผมได้แก่อ่าประเทศอ่าโปรตุเกสนะครับผมประเทศนี้นะครับผมเป็นประเทศที่อ่า กองหน้ากองกลาง perfect นะครับแต่ว่ากองหลังอาจจะยังเชื่อมไม่ เชื่อมอ่ะเขาเรียกอะไรแสงยังไม่เป็นแสง เพราะว่าหนึ่งนักเตะยังไม่มีมงกุฎแล้วก็นักเตะบางประเทศก็เออบางสโมสรอยู่คนละลีกนะครับผมก็เลยทำให้ลีกกับสโมสรไม่ตรงกันเนาะก็คือการเชื่อมเนี่ย อ่าให้มันเป็นแสงเนี่ยคือหนึ่งหลักๆคือหนึ่งประเทศนะครับแล้วก็ต้องเชื่อมให้ได้สามอย่างนะครับเช่น หลักๆคือประเทศนะครับผมก็คือรองลงมาก็ให้ได้สามอย่างอ่ะก็คือสโมสรลีกหรือว่าการ์ดนะครับอันใดก็ได้นะสามอย่างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะของโปรตุเกสอ่ะคือมันเชื่อมไม่เต็มนะครับผมก็เลยให้อยู่ในอันดับที่เก้านะครับผมแต่กองหน้ากับกองกลางโอเคนะครับแต่กองหลังอ่ะกับถึงผู้รักษาประตูไม่ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปสโมสรตัวต่อไปกัน ต่อไปนะครับผมอันดับที่แปดนะครับผมให้ประเทศอิตาลีนะครับผมอิตาลีนะครับเป็นประเทศที่กองหลังโนหนึ่งนะครับผมกองกลางก็โอเคมีนิดหน่อยนะมีแต่ว่ามีแบบไม่มีตัวเปลี่ยนเยอะเนาะก็มี ซี ดี เอ็ม หนึ่งตัว ซี บี ตัวสองตัวนะครับแล้วก็มี ซี เอ็ม ตัวสองตัวที่น่าที่แบบว่าโหดๆนะตอนนี้นะค่าพลังสูงๆนะกองหน้าไม่มีเลย เอส ที ไม่มีเลยส่วนใหญ่จะเน้นไปทางปีกมากกว่าแล้วก็มี ซี เอฟ สองตัวนะ ก็ เอาง่ายๆคือกองหลังโนหนึ่งนะครับแต่กองกองหน้าก็คือเกมเกมรับโนหนึ่งแต่เกม เกมลุกอะ สสุดท้ายเลยอันดับสุดท้ายเลยนะครับผมก็เลยก็มันได้แต่เกมรับนะครับพอพอพอถึงเวลาที่เราต้องจบสกอร์เนี่ยก็คือมันจะเป็นรองเขานะครับผมถ้าอิตาลีก็คือลิงก์เต็มหมดเลยนะครับผมก็ถือถือว่าดีนะสวยเลยแต่ว่าเสียอย่างเดียวคือนั่นแหละอย่างที่ว่าเลย จบสกอร์ไม่ได้นะโอกาสที่จะชนะเขาน้อยแต่เรื่องเกมรับดีอยู่แล้วนะครับผมโอเคครับสโมสรต่อไปเลย ต่อไปนะครับผมอันดับที่เจ็ดนะครับผมก็ให้เป็นอาร์เจนตินานะครับผม อาร์เจนตินาก็ยังขาดกองหลังอยู่นะครับผมแต่ว่ากองหน้าอะไรโอเคอยู่แต่ว่าตำแหน่งที่ อ่าปีกขวาปีกซ้ายปีกซ้ายอาจจะไม่ค่อยมีนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นไปทางปีกขวามากกว่านะปีกขวาก็มีเมสซี่กับอ่า ดีมาเรียเลยนะครับผมแล้วก็กองหน้านะกองหน้าก็มีตัวหนึ่งเออมีสองตัวนะครับผมส่วนใหญ่ก็คือถามว่า ดีไหมก็ดีนะครับกองเกมรุกอะโอเคนะเปลี่ยนตำแหน่งลดนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องเกมรับอาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมก็ส่วนใหญ่จะเด่นไปทางเกมรุกแต่ว่าในความคิดผมก็คือเกมรุกก็ทำประตูได้ดีกว่าทำประตูไม่ได้ก็ยังมันยากนะอย่างอย่างอิตาลีก็เลยให้อยู่ที่แปดแล้วก็ให้อาร์เจนตินาขึ้นที่เจ็ดนะครับผม อันดับที่หกนะครับผมให้เป็นประเทศสเปนนะครับผมสเปนนะครับเป็นประเทศที่ อ่าสมดุลทุกตำแหน่งนะครับไม่ดีและก็ไม่ได้แย่นะครับผมแล้วก็มีครบเกือบทุกตำแหน่งนะครับแล้วก็แผนหลักๆที่แนะนำก็น่าจะเป็นแผน สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นาวโรดนะครับผมเพราะว่าเป็นแผนที่อ่า ตัวละครตอนเนี้ยที่แบบค่าพลังโดดๆอ่ะเข้าครบทุกตำแหน่งนะครับผม ก็ถ้าใครนะครับผมที่อ่าชอบทีมชาติสเปนก็ตอนนี้มีมีเท่านี้นะครับผมกองหน้าก็อาจจะน้อยนิดนึงแต่ก็คือมีครบนะทั้งหน้าคู่แล้วก็หรือว่าหน้าเดี่ยวแล้วก็ ซี เอ็ม ก็มีนะครับแล้วก็ปีกซ้ายมีนะครับผมปีกขวายังนะแต่ว่า C ซี เอ็ม ส่วนใหญ่จะเด่นไปทาง ซี เอ็ม เยอะหน่อยนะครับผม ซี เอ็ม แล้วก็ ซี ดี เอ็ม นะกองหลังก็พอใช้ได้นะครับผมผู้รักษาประตูมีหนึ่งคนโดดๆเลยก็คือคาซิยัสนะครับผมก็โอเคครับถ้าใคร สนใจก็ลองลองทำ full team ดูครับเดี๋ยวต่อไปไปที่ประเทศต่อไปกัน ต่อไปครับอันดับที่ห้านะครับผมก็เป็นเนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ของเรานะครับผมก็เนเธอร์แลนด์นะครับเป็นสโมสรนะครับที่มีนักเตะอ่ะกองหน้าโหดๆนะครับกองหน้าเอ้ยกองหน้าโหดกองกลางโหดนะครับผมก็คืออาจจะสมดุลแทบทุกตำแหน่งเลยก็ว่าได้นะครับผมอาจกองหลังอาจจะเป็นรองนะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่นะครับกองหลังถือว่าอยู่ในระดับกลางนะถือว่าพอใช้ได้นะครับผมถ้าเทียบกับกองหลังสเปนอาจจะสู้ไม่ได้นะแต่เรื่องกองหน้ากับกองกลางเขาโนหนึ่งนะครับผม เนเธอร์แลนด์นะถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่สนใจ full เนเธอร์แลนด์นะครับก็ ลองดูนะครับผมผู้รักษาประตูก็ดีนะก็คือนาซานะตอนนี้ก็ยังติด top top อยู่นะครับผมยังใช้กันอยู่เลยนะครับผมกองหลังอาจจะมีน้อยนิดนึงแต่ก็ยังพอใช้ได้นะครับผมแค่กลางก็กินขาดแล้วกลางกลางกลางกับหน้าครับผม ต่อไปนะครับผมอันดับที่สี่นะครับก็จะเป็นอ่าเยอรมันนะครับผมก็เยอรมันนี่ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่มีนักเตะกองหน้าที่ถือว่าโหดนะครับแต่ว่าเยอรมันเขาจะ ไม่ค่อยมีนักเตะอ่าเขาเรียกอะไร เอ้ยแต่มันก็มีเยอะนะไม่ค่อยมีนักเตะปีกเยอรมันไม่มีปีกนะครับผมส่วนใหญ่จะเน้นไปทางกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังนะครับปีกจะเป็นปีกต่ำนะครับผม ก็หลักๆก็ จะมีดังนี้นะครับผม ส่วนใหญ่อะถ้าเล่นเยอรมันอาจจะเป็นแผน ซี เอ็ม เป็นหลักนะ เพราะว่าตัว ซี เอ็ม มาเยอะ แล้วก็ ซี ดี เอ็ม ก็เยอะนะ กองกลางตัวรับนะครับ กองหน้านะครับผม จบสกอร์เนี่ยเยอะนะครับ ผู้รักษาประตูอาจจะตัวเล็กนิดนึงนะ แต่ก็เป็นตัว top top นะ ตัวเป็นตัวเด่นเลยนะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือตัวนี้แหละ เพราะว่าค่าพลังมันเยอะนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปทีมต่อไปกัน เริ่มเลือกเลือกเริ่มเลือกยากละว่าไม่รู้ว่าจะเอาสโมเออจะเอาประเทศไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเยอรมันไม่ได้แย่นะ ถือว่าดีเลยนะครับผม เผลอๆอาจจะดีกว่าอันดับสามกับอันดับสองอีกนะครับผม แต่ว่าผมขอเลือกไว้อันดับที่นี้กัน เดี๋ยวมาดูอันดับสามกับสองกัน โอเคครับ ต่อไปนะครับผมทีมชาติอังกฤษนะครับผม ทีมชาติอังกฤษนะครับ เป็นทีมชาติทีมชาติหนึ่งที่มีนักเตะเด่นๆเยอะ แล้วก็ค่าพลังเยอะนะครับผม ถ้าเกิดว่าจะเอาค่าพลังที่ดีที่สุดก็คือสามารถเอาไปแทนตำแหน่งที่ขาดได้นะครับ แต่ว่ามันก็จะลดลงมานิดนึงนะ แต่มันก็ไม่ได้ลดลงไปเยอะอะไรมากหรอก เพราะว่าเป็นตำแหน่งส่วนใหญ่จะเป็นตำแหน่งที่แบบไม่ตรงนะครับ แต่ว่าค่าพลังมันเยอะนะครับผมเนี่ย อย่างเช่นเอาเจอราร์ดนะครับ มายืน ซี เอ็ม อย่างเงี้ยครับผม แล้วก็เอาโฟเดนมายืนปีกขวานะครับผม หรือว่าจะเป็นวอลเกอร์มายืนปีกซ้ายนะครับ แต่ว่าเราเราจะเอาตัวที่ค่าพลังน้อยก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอาตัวที่ค่าพลังเยอะที่สุดนะของอังกฤษก็จะประมาณนี้นะ มันยังไม่ตรงตำแหน่งอยู่หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ขาดอีกสองนะ ขาดอีกสองตำแหน่งนะครับ แต่ว่าในความคิดผมผมว่าทีมเขา work นะ ทีมเขาโอเคนะครับผม เนี่ย ถ้าใครชอบเยอรมันให้เยอรมันที่สาม ถ้าใครชอบอังกฤษให้อังกฤษขึ้นที่สามนะครับ คือผมอะส่วนตัวผมชอบทีมชาติอังกฤษเนาะ ก็เลยให้ขึ้นมาที่สามนะครับ แต่ว่าทีมทีมชาติเยอรมันเยอรมันก็ไม่ได้แย่นะ ทีมชาติเยอรมันก็พอสูสีนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปอันดับที่สองกัน ต่อไปนะครับ อันดับที่สองนะครับ ก็ได้แก่นะครับอ่าฝรั่งเศสนะครับผม ฝรั่งเศสนะครับ เป็นอีกสโมสรหนึ่งนะครับ ที่ตัวโดดเด่นเยอะนะครับ เพราะว่าได้แชมป์ฟุตบอลโลกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นักเตะส่วนใหญ่ก็ไปอยู่สโมสรที่แบบว่าอ่าลุ้นแชมป์นะครับ ก็เลยแบบว่าอีกอย่างเป็นแชมป์ด้วยนะครับ ก็เลยอ่าเป็นสโมสรที่มีนักเตะแต่ละตัวนะครับ ที่มีค่าพลังเยอะนะครับ แล้วก็มีตำนานเยอะด้วยนะครับผม แต่ละตัวนี่มีแต่ตัวเด่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันโตนาอองลีนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าเอ็มบัปเป้นะครับ ถ้าลองมาจัดทีมดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าต้องต้องเล่นเป็นปีกต่ำนะครับผม หรือว่าเล่นเป็นปีกสูงก็ได้นะครับผม สองสองข้างนะ เป็นหน้าสี่หรือว่ากองกลางก็ได้ และยังมีกองกลางตัวรับอีกหลายตัวนะครับ ที่ว่าไม่ได้เอาลงมานะครับ แต่จะมีเสียอย่างเดียวคือผู้รักษาประตูตัวเล็กนะครับ ที่เหลือโอเคหมดนะครับผม โอเคหมดจริงๆนะครับกองกองหลังก็เด่นนะเซริบาโคตรเด่นเลยนะครับแล้วก็ กองหน้าก็จะเป็นอองลีกับคันโตนาสุดอะบอกเลยนะครับเอ็มบัปเป้ยิ่งสุดไปใหญ่นะครับผมตอนนี้น่าจะเป็นนักเตะที่กองหน้าไวที่สุดในเกมนะตอนนี้แล้วนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวต่อไปอันดับที่หนึ่งกันนะครับ ต่อไปครับอันดับที่หนึ่งนะครับได้แต่ได้แก่ประเทศบราซิลนะครับผมบราซิลนี่โอ้โหเป็นประเทศที่มีนักเตะเยอะที่สุดนะครับค่าพลังเยอะที่สุดนะครับแล้วก็ เป็นสโมสรที่มีเกือบครบทุกตำแหน่งนะครับน่าจะขาดแค่ปีกต่ำนะครับผม ที่เหลือมีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส ที นะครับ ซี เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู อาร์ แอล ดับเบิลยู นะมีแต่ตัวโหดๆทั้งนั้นนะครับผมคุณจะจัดทีมอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็น สี่ สี่ สอง นะครับหรือว่าเป็น สี่ สอง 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 นะครับ สี่ สาม สาม Holding สี่ สาม สาม Attack นะครับ หรือว่าจะเป็นหลังห้าหน้าหน้าหน้าคู่นะครับหรือว่าหลังห้าหน้าสามก็ได้นะครับจัดได้หมดเลยนะครับมีแต่ตัวโหดๆนะครับผมแต่ละตัวมีแต่ตัวท็อปๆทั้งนั้นแล้วก็เป็นตัวที่ระดับ top เซิร์ฟทั้งนั้นใช้กันนะครับผม เป็นตัวที่อีกอย่างมันได้แชมป์ฟุตบอลโลกเยอะแล้วก็เป็นตัวเป็นสโมสรที่เอ้ยขออภัยเป็นประเทศที่มีตำนานเยอะนะครับผมก็บราซิลก็เลยติดอันดับที่หนึ่งนะครับที่ผมจัดให้อยู่นะครับผมเพราะว่าโหดเหลือเกินนะครับผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเป็นการแจ้งเตือนผู้ดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับแล้วผมจะมาลงคลิปใหม่ๆนะครับมาดูกันว่าจะเอาคอนเทนต์อะไรมาลงนะครับผม